ตอนนี้ก็ติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ตู้ combiner เรียบร้อยแล้ว เหลือ เดินสายไฟจากแผงลงมา แล้วก็สายไฟที่ไปเชื่อมต่อระบบนะครับ CT ก็จะคล้องตรงนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ใส่รางนะครับ รางจะเป็นรางตะแกรง พอดียัง ไม่ได้สั่งซื้อรางตะแกรงนะครับ แต่ถ้าเป็นงานบ้านลูกค้าก็จะใช้รางทึบ ตัวนี้จะเป็นงาน ติดตั้งไว้ให้ลูกค้ามาศึกษาหรือว่าให้ ช่างมา ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะโชว์สายไฟนะครับผม แล้วก็มาดู ตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ Power Optimizer นะครับ ในการติดตั้งเราก็จะระบุตำแหน่งของ Power Optimizer นะครับ แต่ละตัว ตัวนี้เป็นรุ่น1ต่อ1 P500 ก็คือ รับกำลังแผงได้สูงสุด 500 วัตต์ เพราะฉะนั้นก็ 1 ตัวก็เท่ากับ 1 แผงนะครับ ก็จะมีการระบุตำแหน่งไว้ว่าเราเรียงแผงแบบไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็น 1 string จะต่ออนุกรม 9 แผงนะครับ 9 Optimizer แล้วก็เราก็จะต้องแกะ ตัวบาร์โค้ดนะครับ ออกมาแล้วก็ติดที่กระดาษทำเป็น layout ของแผงไว้ เพื่อให้ง่ายต่อการ on ระบบแล้วก็ตรวจสอบระบบนะครับ แผงที่ใช้ก็จะเป็นแผง 445 วัตต์นะครับ อาจจะมีคละแผงคือเราต้องการ คละยี่ห้อคละรุ่นเพื่อดูว่าการที่เรามีระบบ Optimizer เนี่ย มันจะให้พลังงานสูงสุดทุกแผงจริงไหมเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับผม อันนี้ก็เตรียมการไว้ เดี๋ยวก็จะ ขึ้นไปติดข้างบนกันครับ